คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะไม่มีเมนูไหนที่จะสวยไปกว่า Smoothie อีกแล้วค่ะแต่จะเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยพอจะเริ่มทำ Smoothie แล้วก็เอ๊ะไม่รู้จะเริ่มต้นที่ตรงไหนวันนี้นะคะจะมีห้าอย่างค่ะสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำ Smoothie นะคะที่ถ้าคุณรู้ห้าอย่างนี้รับรองว่าคุณจะทำ Smoothie อะไรก็ได้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือผลไม้ค่ะผลไม้หรือผักนี่ก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้าผักก็จะเป็นพวก spinach เป็นผักใบอ่อนนะคะผลไม้ก็แล้วแต่จับคู่เลยอย่างเช่นสตรอเบอรี่กับกล้วยอะโวคาโด กับมะม่วงถ้าไม่แน่ใจผลไม้อะไรก็ได้ค่ะกับกล้วยไว้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้รสชาติเบาลงมากลมกล่อมมากขึ้นใช้เป็นผลไม้สดหรือว่าผลไม้แช่แข็งก็ได้นะคะแต่แนะนำให้ใช้ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะจะได้ประโยชน์มากที่สุดอันนี้คืออย่างแรกนะคะอย่างที่สองก็คือ liquid base หรือว่าของเหลวค่ะเราเลือกได้ก็อันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนมสดนมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์ น้ำเปล่าก็ได้ค่ะชาเขียวกาแฟเย็นหรือแม้แต่น้ำมะพร้าวใช้ได้หมดแล้วแต่การจับคู่นะคะตัวที่สามก็คือ Thicken up ก็คือการที่ทำให้ Smoothie เนี่ยมีเนื้อที่เนียนแล้วก็ข้นมากขึ้นก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะที่รู้จักกันเยอะๆ peanut butter เอ่อช็อกโกแลตนูเทลล่าข้าวโอ๊ตหรือแม้แต่ถ้าคนที่ไม่ทานพวกของ dairy ก็จะเป็นเต้าหู้ก็ได้ค่ะหรือคิดอะไรไม่ออกน้ำแข็งก็สามารถทำให้มันข้นมากขึ้นนะคะสิ่งที่สี่ก็คือรสชาติค่ะเรียกว่า flavor นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำผึ้งวานิลา cinnamon ได้หมดนะคะสุดท้ายค่ะก็คือการ power boost ค่ะเป็นสิ่งที่เรา add ไปเป็น something extra นะคะไม่ว่าจะเป็น flax seed จะเป็นจมูกข้าวสาลีหรือว่าจะเป็นวิตามินต่างๆเราก็ใส่เข้าไปได้อ๋อส่วนที่ thicken up นี่สามารถที่จะเป็นถั่วก็ได้วันนี้เรามี สองสาม เมนูมาให้ลองนะคะสำคัญที่สุดอย่างแรกเลยก็คือเครื่องปั่นอันนี้เราจะต้องเริ่มต้นที่ของเหลวก่อนเมนูแรกเนี่ยนะคะมันจะเป็นอะโวคาโดกับมะม่วง เอาละเรียบร้อยอย่างแรกนะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะเราจะใช้ราสเบอร์รี่ ครึ่งถ้วย เรียบร้อย โอเค เมนูสุดท้ายนะคะ คลาสสิกที่สุดเลยค่ะ สตรอเบอรี่บานาน่าเดี๋ยวเราจะเติม peanut butter เข้าไปนิดนึง อันนี้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายเราจะใส่ว้าวจมูกข้าวสาลีลงไปนิดนึงค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เมนู Smoothie นะคะ ถือว่าเป็นไอเดียละกันสำหรับการจับคู่นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ทำง่ายได้ประโยชน์ แล้วก็ทานแล้วรู้สึกสวยมากๆเลย